สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เมนูตำแตงนะคะ แล้วก็ขนมจีนนะจ๊ะ แล้วก็ กุ้งทอดกระเทียมค่ะ แล้วก็จะมีผักนะคะ อันนี้อยากกินมะเขือพวง เขือพวงลูกเล็กนะคะ ก็มีแดลิส ถั่วงอก แล้วก็ผักกาดนะคะ เริ่มกันเลยค่ะ ขออนุญาตใช้มือนะคะวันนี้ มือ ลุย กุ้งก่อน จะบีบมะนาวใส่กุ้งนะคะ เพราะว่า เดี๋ยวเราให้ดู บีบใส่กุ้ง เป็นคนชอบกินเปรี้ยวนำอะค่ะ โอ้ยมะนาวคือไม่มีน้ำ <laughs> มะนาวไม่มีน้ำ โอเค ชิมนะคะ กุ้งทอดกระเทียม อร่อยค่ะ อร่อย กินไม่สุภาพขออภัยนะคะ ชั่วโมงนี้ไม่ห่วงสวยแล้วจ้า <laughs> ไปต่อจ้ะ เล็บเป็นยามจับไม่ค่อยถนัด เข้ากันมากค่ะ วันนี้ไม่มีไข่ต้มนะคะ เพราะว่ามีกุ้งแล้ว วันนี้แตงครึ่งลูกนะคะ ใส่แตงครึ่งลูก แตงลูกใหญ่มาก อร่อย เซ็งขนมจีนของจีนจริงๆนะคะ แบรนด์จีนรสชาติไม่เหมือนของไทยค่ะ ของไทยแซ่บกว่า ของไทยแซ่บกว่าเด้อ กินได้ค่ะ แก้ขัด เห็นเขากินคำใหญ่ๆเนาะ แซ่บกลางคืนนะคะ ดูคลิปกินเนี่ย บอกเลย หิว หิวตาม หิวมาก เข้าใจนะคะ คนที่อยู่ต่างประเทศ เพิ่งจะเข้าใจหัวอกวันนี้แหละ ว่าหิวอาหารไทย หิวจริงๆค่ะ มาจ้า กุ้งกรอบมากค่ะ กุ้งลายเสือ คำสุดท้ายนะคะ อร่อยมากค่ะ ขอบคุณนะคะที่รับชม ติดตามชมคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย